สวัสดีจ้าเซลไกคุบตาบรรดุงจ้าเมื่อนี้นะจ้าไปจะผ้าเบิงรถตั้งแต่รถมือสองไปหอดมือหนึ่งเลยเดี๋ยวเข้ามาเบิรงกันจ้าว่ามีรุ่นไหนแน่มาเบิงกันจ้าจ้าที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่ก็จะเป็น40แรงมือสองนะจ้า L4018 นแปะจ้า40แรงมือสองจ้ายังบุบปรอบสภาพจ้ายังตามสภาพอยู่นะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจจองแล้วนะจ้า อนุมัติแล้วห้องกับสิบปรับสภาพใหใหม่จ้ดาดาสองสามมื่นจ้ารถมือสองจ้า l c ศดจ้ารถมือสองเนาะยางลนยางยังกับคือเปลี่ยนใหใไม่เนาะจ้าไว้ใจได้เลยจ้าอันฟังท้างนี้สิเป็นรถ40่มือสองด้วยจ้าสี่ศจ้าอุปกรณ์หน้าหลังจ้าสี่แสนกว่าบาทเนาะสี่แสนห้าสี่แสนหกสแสนเ แล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถสภาพลดเนาะจ้ารถที่เข้าเห็นอยู่นี่ยังบ่ท่านในปรับสภาพเลยจ้ามือนีลูกค้ามาเบิ่งวอเตซาเลยจ้ามาแต่ทางไก่จ้า L3218 จ้า3 0 0แสนกว่าบาทเนาะดาวหกเจ็ดมือเนาะจ้าอุปกรณ์หนาหลังเนาะตอนนี้ยังตามสภาพอยู่เด้อจ้า32แรงอ่าที่คู่บัตาบรรดุงเฮากันยังมีอยู่เด้อจ้ามือสองจ้ามีทั้งมือหนึ่งมือสองจ้า เดี๋ยวจัางน้อยจะพ้ายยางไปเบิรงมือนึงเนาะจ้ะอุปกรณ์หน้าหลังจา้าสามแสนกว่าบาทเนะาะจ้าเดี๋ยวเขาจะมาเบิรงฟังนี่กันจา้าเดี๋ยวให้ลูกค้าเบิรงรถนะเนาะทางนี้ก็จะเป็น40แปงเนาะจา้า40แปง50แปงเนาะจา้าแล้วก็เป็น50แปงอ่าอ่ารุ่นสร้างซึกเนาะจา้า500,000กว่าบาทจา้าดาวหกเ0 0ดหเนาะจา้ารถรุ่นนี้เนาะ อุปกรณ์นาล้างคือกันจ่ายังบ่ฮั่นในปรับสภาพเนาะจ่ายังตามสภาพอยู่จ่าสามตันตู้แอร์เนาะจ่าราคาหกเจ็ดแสนจ่าดาวอยู่ประมาณสองแสนกว่าเนาะจ่ารถกุดสามตันจ่ามีให้เลือกหลายขั้นจ่าหกเจ็ดแสนราคาเริ่มต้นดาวอยู่ที่แสนกว่าบาทก็มีจ่าบางคันเนาะแล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถเนาะแต่ว่ารถที่อ่าอยู่คุโบตาบันดุงเฮานน่ขอดีก็คือว่าฮัปรับสภาพใหม่ก้อนทรงเนาะจ่า ปรับสภาพให้ใหม่ก่อทรงทุกคันจ้าจ้าเป็นศูนย์คูปเตอร์แม็กจ้าคือเข้าจะปรับสภาพให้ใหม่กอนทรงเนาะจ้าจ้าอันนี้คือรถมือสองที่คูปเตอร์บรรดุงเฮามีหลากหลายรุ่นเนาะจ้ามีหลากหลายรุ่นเลยจ้าต่อมาเลยเนาะจ้า ต่อมาเลยก็จะเป็นโลหาสิบแรลงมือหนึ่งจ้า L 5 0 1 8 SP จ้าราคารวมอุปกรณ์อ่าสามยางก็จะมีใบมีดานาผานพ่วงโรตรี่อยู่ที่7จ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามรอยนะจ้าตอนนี้ลูกค้ารับรถไปเลยจ้าตั้งสูตรที่สิบเปอร์เซ็นที่สองหมื่นหาพันบาทอ,อุปกรณ์หนาหลังพร้อมสามชิ้นเลยจ้าพรานน่านเจ็ดปีเนาะจ้าอันนี้คือหาสิบแรลงเนาะจ้า ต่อมาเป็น40แปล้งจ้า L4018 SP จ้ารถรุ่นนี้ก็ขายดีพะแพรกันเลยอุปกรณ์ร่วม3ามยางมีใบมีดดันนาผ่านหาโรตารีเนะจ้าอยู่6 3 9 9 0 0า่ยจ้ารับรถกันไปเลยตอนนี้1 9 0 0 0บาทจ้าอุปกรณ์3ชิ้นไปเลยผ่อนนาน7ปีจ้ารถรุ่นนี้ก็ขายดีพะแพรกันเลยจ้าเดี๋ยวห้องยางไปเบิ้งรอบร้านจ้า ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นรถมือหนึ่งนะจา้ารถมือหนึ่ง L4018 S p จา้าฝั่งั้งนี่ก็จะเป็น40แป้งบุ้งกีนะจา้าจ้ารับรถตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นจ้าบุ้งกีกเกษตรนะจา้า40แป้งบุ้งกีกเกษตรเราก็มีนะจา้จาจ้าข้างกันนี่ก็จะเป็น M U 49จ้ารับรถกันไปเลยตามสุดเช่าอะไรออยู่ประมาณ30,000บาทจ้าต่ลูกค้าทั่วไปกับยู่ประมาณ60,000บาทจ้ารถรุ่นนี้กับพร้อมทรงเลยจ้า M U 4902จ้ามีหลายคันจ้าต่อมากับมีรุ่นหาสิบแร้งอีกคันจ้ารับรถตอนนี้สุดๆไปเลย25,000บาทจ้าบาทจ้า หลายเลยนะจาะคูโบตาบรรุงเฮาที่เห็นอยู่ทางนี้ก็คือรถจะทรงนะจ๊ะรถเพิ่นจะทรงจ้ะน่าจะเป็นรถมือสองนะจ๊ะห้าสิบแลงมือสองพร้อมส่งปรับสภาพเรียบร้อยจ้าสวยจ้าสวยไว้ใจได้เลยจ้าที่คูโบตาบรรุงเฮานะจ้าแล้วเข้ามาเบิ่งฟังทางนี้กันจ้ารถรุ่นนี้ก็คือเป็นมีโค้งกันอ้อยเนาะ B24 โครงกันอ้อยเนะจ้ะรับรถกันไปเลยจ้าตอนนี้อยู่ที่ออ6,000บาทจ้า6,000บาทอุปกรณ์3ชิ้นไปเลยจ้าลูกค้าท่านใดอยากใครให้ใครหน้าเป็นของแบบเล็กๆน้อยๆหรือว่าสิเขาลองอ้อยกับรถบุ่นนี่เลยจ้าต่อมาข่างกันนี้ก็จะเป็น l 3 2 1 8 s p จ้า ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดนะจ้ะอุปกรณ์3อยยางรับรดไปเลยที่1,000 0บาทจ้า1,000 0บาทผ่อนนาน7ปีนะจ้ามีให้เลือกหลายคันเลยจ้า L 3 2 8สําหสำหรับโรงหน้าหมอยางยิงเลยจ้า้างกันนี้ก็จะเป็น40แป้งเ p ใบมิดขั้นบเนะจ้าหรือว่าใบมิดขั้นคงเ้านะจ้ากะ โปรโมชั่นอันเดียวกันกันกบข่านรางเลยจ้ารับรถกันที่19,00 0บาทจ้ารถรุ่นนี้จ้าทุกค่าท่านใดสนใจรายละเอียดเนาะอ่าค่างวจาาดจักระค่าเต็มจักรเนะจ้าหรือว่าบไใส่พ้นคำาดาวจักบาทกติดต่อสอบถามกันเข้ามาเนาะจ้า M U 5 7 0 2จ้ารับรถไม่ถึงแสนเนาะจ้าเนี้ก็คืออ่าไปเฮตน้าไทยเนาะจ้ารุ่นไฮออยอเนาะจ้า นหนุ่งเฮากับมีพรมชมไว้จ้ารถรุ่นเอ็มเกหานะจาเอ็มเก้าหาสี่ศูนยรับรถไปเลยจ้าไม่ถึงแสนเนาะจ้าสอบถามรายละเอียดกันคามาด้วยจ้าหรือว่ารถไบ่อย่างมีใบมีดดนาะจ้าแบบรถตัวเปล่ากับมีพรมไว้ชโทมค่าเนาะจ้าเนาะข้างวัดขึ้นอยู่กับเงินดาวด้วจ้า ค้าง้วดขึ้นอยู่กับเงินดาวเดี๋ยวก้อยจะพาไปเบิรงรถเกลียวต่อเนาะจา้ะลูกค้าท่านใดอยากฟังรายละเอียดรถรุ่นต่างๆก็ค่อยสอบถามกันเข้ามาส่วนตัวด้อจา้าต่อมาก็จ,จะเป็นรถเกลียวเนาะจา้ะดีซีเจซูนจพัทนะจ้ะรถเกลียวคันนี้เป็นรถเกลียว70อุ้มเนาะจา้ะราคาเริ่มตน้นอา่าราคาสดเนาะจ้ะอยู่ที่1นึ่งล้านหแสนหหมื่นบาทจ้าจ้า1นึ่งล้านหนแสนหหมื่นบาทนะจ้ะอ่าลูกค้าเก่าเนาะจา้ะรับ าสามารถดาวอยู่ที่10%ได้20%ได้แต่เข้าต้องได้เช็เกตลูกค้าก่อนนะจ๊ะส่วนลูกค,ค้าไม่ก็เริ่มต้นดาวอยู่ที่30%อยู่ประมาณ3 0 0 0 0 0นะจ๊ะสอบถามราคากันเขามาได้จ้ะพร่นั่นได้ที่ฮูปีไปเลยจ้ารถเกียวตอนนี้นะจ้ะมีเหเลือกหลายขั้นเลยจ้าสำหรับรถเกียวที่คู่บัวตาบรรดุงเฮ้านะจ้าอยากได้เป็นเจ็ดซอเก้าสามอยหานะจ้าแบบแอร์แบบบ่าแอร์นะจ้า สอบถามลักค่ากันเขามาหาเซลก่อยใดเลย้อจ้าลูกค้าท่านใดบ่อยากใส่ค้นคำหรือว่าอยากดาวแบบบ่มีงวดย่อยเนาะจ้าเซลก่อยสามารถอ่าคำนวณให้ได้เนาะจ้าแนะนําเตรียมเอกสารให้ได้เลยเนาะจ้าข้างว่าจะขึ้นอยู่กับเงินดาวเนาะจ้าจ้ารถคันนี้สิเป็นดีซีเก้าสามเนาะจ้าสีส้มบมูเนาะจ้าแถบคางคก็อยากอ่ามีหลากหลายสีจักน่อยเนาะจ้า คันนี้ก็ขายดีบอแพร่กันนะจ๊ะรายละเอียดต่างๆเนะจ้ะสอบถามกันเข้ามาไหมนะจ้ะจากเม่าวจะเป็นรถเกี่ยวรถไถนะจ้ะเฮาก็มีไห้เลือเนะจ้ะเมื่อว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะจ้ะสอบถามราคากันเข้ามาไหมนะจ้ะจาเซลก้อยยินดีให้บริการนะจ้ะจากรถแท็กเตอร์รถเกี่ยวที่คูบต้าบรนดุงเรามีเนะจ้ะสนใจกระสอบถามกันเข้ามาไหมนะจ้ะ จ้าต้อยกับผ้าเบรงรถมือหนึ่งมือสองไปแล้วนะจา้าที่คู่วัตตาบรรหนุงเฮ้าเพราว่าจะเป็นรถพุนรถเกี้ยวหรือรถรุ่นบีรุ่นเอ็มนะจา้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดรถรุ่น,นต่างๆนะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาเซลลก่อยได้เลยจา้าเบอร์โทรก่อยจ้า0982 0 5เหาจห้าหาจ้าไอดีไล่นย์0 9 8 0 3 8 3 6ู1ขาหนึ่งจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยในเ้อจ้ามือนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจา้า Do you wanna know? Well, <laughs> so, I think about you. And I think I have to listen. Cause <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come won't you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby. Now I know, baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever.